ลุงโต่นพาไปเลาะมาแล้วครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงโต่นพามาชมตลาดปลานะครับ ตลาดปลาเขื่อนหัวนานะครับ
เอาไว้หมู่แล้วเนี่ย แล้วลุงเราอยากได้
ปลาอยู่มูลเฮานี่บ่ครับนี่
จ้า อ๋อ ปลาแม่น้ำนี่แหละ
อันนี้ปลาเพาะเลยครับ ปลาขาว ปลาปึง โอ้ ปลาเคิง ปลาปีกไก่ ปลาโจก ตัวใหญ่ๆ น่ะปลาหยังครับน่ะ
ใช่ครับ ปลาในครับ
ปลาในบ่ครับ แม่น ตลาดปลาเขื่อนหัวนาครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับมื้อนี้ สดๆ เลยครับ ลงใหม่ๆ เลยครับ ปลาเพี้ยหรือปลากาดำนะครับ หรือว่าปลาอีตู ปลาอีกำนี่ครับ หลายคักครับ ปลาพรมก็มีครับ ปลาพรม ปลาพรมหัวเหม็นนะครับ หรือว่าปลานกเขาครับ อันนี้ปลาโจกนะ ปลาโจกครับ อันหมู่จังซี่โลเท่าใดล่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
หมู่จังซี่ หมู่ปลาอีตู หมู่ปลาโจก ปลานกเขานี่แหละครับ
100 120 ครับ
100 กับ 120
100 120 ตามไซส์เลย
พอคันไซส์ใหญ่ก็ 120 เนาะ ไซส์น้อยก็ 100
65
โดดออกไปแล้ว มันโดดออกแล้ว สด สดจนมันโดดออก หมู่ ปรากฏหมู่นี่ขนาดไซส์ส่ำนี้โลเท่าไหร่ล่ะครับ
180 กับ 200
180 คันตัวใหญ่ๆ ก็ 200 ตัวนี้บ่ 200 อ๋อ คันไซส์นี่
ปลาไข่ก็มีเด้อค่ะ
อะไรปลาแก้วก็มีเด้อ
ปลาเคิง ปลาเคิงนี่ไซส์ขนาดนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย 180 200 อ๋อ 280
ขายอย่างละครึ่งโล
อันนี้โลละ 280 เด้อครับ อันนี้ปลาฮากกล้วยนะครับ แต่ว่ามันตัวใหญ่ครับ โอ้ บ่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้เลยนี่ ปกติเห็นแต่ตัวน้อยๆ อันส่ำปากกา นี่ถือว่าตัวใหญ่เลยครับ เกือบส่ำข้อมือ ส่ำนิ้วมือ อันนี้ตลาดปลาเขื่อนหัวนานะครับ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ถ้าผู้ใดผ่านมาทางนี้ต้องการปลาสดๆ นะครับเด้อ สดดิ้นราวๆ เลย นี่ครับ เพิ่นก็หยิบแพ็คเป็นถุงเป็นถุงไว้นะครับเนี่ย ตาชั่งมาตรฐานครับ แพ็คถุงละโล ถุงละโล อันนี้ปลาโจกใหญ่เลยครับนี่ ปลาโจกใหญ่ บักแม่ไข่เลยครับนี่ โอ้ย กับปลาหยัง ปลาขาว โอ้ ตาสะออน ตาออนซอนพี่น้อง ปลาอีตู
นะครับ ตัวใหญ่
ครับ
แล้วเฮาขายเป็นโตมันก็
อันนี้ปลาตะเพียนนะครับ
แม่น
อันนี้ปลาเปืองครับ เพิ่นตัดไว้ เพราะว่ามันตัวใหญ่แฮงครับ ตัดหน่อยตัด แต่ว่าคันสิซื้อยก เพิ่นก็ยกอยู่ครับ
มีงานเพิ่นก็บ่ค่อยได้ยก
อันนี้ไข่มัน ไข่ปลาเปืองครับ โอ้ ตาออนซอนครับ ปลาเปืองก็คือปลาเทโพนะครับ ปลาเปืองครับ
เบิ่งเอาเด้อแม่ มาเบิ่งเอาเด้อ
นี่ปลานางนะครับ หรือว่าปลาแดงครับ ปลาแดงหรือว่าปลานาง อันนี้ปลาย้อนครับ ปลาย้อนนี่เพิ่นเอิ้นปลาหยังนะ สังกะวาด นี่ปลากดถุงละโล ละโลครับ ปลาแดงนะครับ นี่ปลาแดงหรือว่าปลานางครับ อันนี้ปลาขบด้วยนี่ ปลาขบหรือว่าปลาเบี้ยวนะครับเด้อ
ปลานาง
อันนี้ปลานางหรือว่าปลาแดงครับ
ร้านนี้ตลาดใดคือเฮาเบิ่งในเฟซเลยค่ะ
อันนี้ปลาเปืองครับ ปลาเปือง อันนี้ปลาขาวครับ อันนี้ปลาเคิ่งครับ นี่ปลาปีกไก่ครับ นี่ปลาโจกครับ ปลาในใหญ่พี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจากกันกับบรรยากาศท้ายเขื่อนนะครับ เขื่อนหัวนา อำเภอวารินชำราบนะครับ พ้อกันใหม่สำหรับคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ